ครับ สวัสดียามเย็น อันนี้ก็ มุมของหม่องผู้เซ็ง เผาถ่าน <laughs> ครับอันนี้ก็มีผู้ช่วย เอาไม้มาลงให้นะครับ อันนี้เป็นไม้อะไรครับผู้ช่วย
มะขามเทศครับ
มะขามเทศ
ถ่านดีดี
ถ่านดีนะครับผู้ช่วยบอกว่าถ่านดี
แรงมาก
เพราะเคยเผาแต่ไม้มะขามก็สะเดาแล้วก็อันนี้ไม้ในไร่ไม้อะไรก็ไม่รู้
ไม้น่ะไม่รู้นะ
แต่ก็พอได้
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ครับ
แต่ไม้มะขามเทศโอ้โหสุดยอดของถ่านแล้วสุดยอดเลยครับ
เนี่ยนะ
กับ
มีท่อนใหญ่ๆอยู่ฝั่งนู้นอะ <laughs> กองอยู่นั่นแหละ
โอ้ไม้มะขามเทศนี่แน่นอน
ครับอันนี้ดู แน่นอนนะครับ
อันนี้น้องสาวเนี่ยอยู่กับพ่อมาพ่อนี่อันนี้ทำมะขามเทศทำมาเป็นสวนแล้วคราวนี้พ่อเสีย
อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้ก็เลยมาแต่งนี้น้องก็อยู่พ่อกับพ่อผ่านกัน
ครับ
ตกแต่งเนี่ยนะมันต้นใหญ่เนี่ยก็เลยผ่าแต่งให้มันสวยอะไรเงี้ย
อ๋อ อืมดีดีผู้ช่วยถ้าแต่งก็เอามาให้ด้วยเดี๋ยวเอามาให้มั่งได้
พ่อก็เอามาเผาถ่าน
เผาถ่าน บางทีก็ ไปเอาที่อาแปะ บางทีต้องไปช่วยเข็นช่วยอะไรเพราะแกมีแต่รถอีต๊อกอ่ะ ก็เลย
ใช่ใช่
เหมือนช่วยเขาแหละ โหอันนี้ท่อนใหญ่หน่อย
ลองเลยถ้ายังไม่เคยแบบเผามะขามเทศนะ
ครับ ครับ
ลองเดี๋ยวให้ลูกค้ามาใช้ลองดูเปรียบเทียบกันเลยว่า
แกร่งนะ
ไม้มะขามเทศเนี่ยมันแน่นอน
ใช่ เมื่อก่อนมันก็จะมี
ครับ
ไม้สนมั่ง แต่ไม้สนมันเป็นเสี้ยว
ใช่
มันเป็นเส้นเส้นเส้น
ลองเลยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวรู้เอาไม้มะขามเทศยังไง
ครับ ครับ ครับอันนี้ก็ เป็น ผู้ช่วยบอกไม้มะขามเทศแกร่งแน่นอน เดี๋ยวเขาขยับรถนิดหน่อยนะครับ
ลูกค้าลองซื้อใช้เลยครับลูกค้าลองซื้อใช้เลยไม้มะขามเทศเผามะขามเทศสุดยอด
ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นไม้เก่าที่ยังเผาไม่หมดนะครับ นะรกเสร็จแล้วเพราะว่าฝนตกไม่ได้เผา ฝนตกก็เลยไม่ได้เผาอ๋ออันนี้เตรียมดำใช่ไหมครับ
ยกงัดลงเนี้ย
อ๋อยกงัดลง นี่ครับทุกคนดู เห็นไหม อันนี้ไม้มะขามเทศนะ ก็ ผมก็เพิ่งเผาปีนี้แหละ
อ๋อ
ต้นปีนะ พอดีไม้ไอ้นั่นอะอะไรนะอีซึกอะ มัน ฝั่งนู้นเขาทำใช่ไหมมันติดคันแดนอะ ก็เลยเอาลง
ซื้อไม้อ่อนไม้เนื้ออ่อนนะ
แต่ว่าเผาถ่านก็พอได้
พอได้แต่มันเป็นเท่าเยอะ
อ๋อใช่ ทีนี้มันโคนมันใหญ่กว่านี้อีกนะ เอากิ่งไปขายหมดแล้ว ได้8 ตัน เหลือโคนเนี่ย3 ท่อน4 ท่อน ท่อนละ2 เมตรตัดไว้2 เมตรเอาแป๊ะมันตัดไว้
บอกได้เลยว่าไม้มะขามเทศเถอะ
ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ให้พี่ทองมาเก็บเศษน้อยๆเข้าไปเผา ไอ้เหลือท่อนใหญ่4 ท่อนอ่ะ มัน2 เมตรนะมันหนักมันเขาไม่เอากันก็เลย ทำไงดีดูคลิปแล้วเผาถ่านก็เลยขุดหลุมเผาเลย
เนี่ยยังมานั่งยืนมองอยู่กับน้องสาวอะ
ครับ
ทำไม เราไม่ลองทำว่า
ใช่มันเป็นเสริมได้เลยครับ
ใช่
แล้วเผาเสร็จดูแค่วัน สองวันแรกก็แหละตอนที่เผาแล้วหลังนั้นปิดแล้วเราก็ไปไหนได้เลย แล้วก็รอ3 วัน3 วัน 3 คืนแล้วเราก็มาเปิด ดับสนิท อันนี้ผมเผาทีนึงก็ เคยได้สูงสุดก็คือ สิบ สิบ 18กระสอบ
เตาเดียวเนี่ยนะ
ครับ18กระสอบ ไอ อาหารปลานะ
ครับ ใส่ปุ๋ยแล้วนะ
จะใส่พูนๆเลยผมใส่พูนๆเลย ต่ำ ถ้าใส่เต็มต่ำสุดก็ประมาณ15ถัวเฉลี่ย15มันพอได้อยู่แต่ ฝนตกนี่ เตาซุดหน่อยๆ <laughs> เดี๋ยวต้องซ่อมแซม
แล้วขายกระสอบเท่าไหร่ครับเนี่ย
170ครับ แต่ว่ามันเป็นกระสอบปลาสูงนะทรงสูง คนที่เคยใช้อะเขา จะติดใจ แล้วผมก็จะไม่เอาไม้ทั่วไป มันก็จะมีถักบางทีมี มะม่วงเขาให้มาเราก็จะปนบ้างนิดๆแต่จะเน้นมะขามกับสะเดา ครับอันนี้ก็ นะผู้ช่วยเอาไม้มาลงให้
เพราะน่ะ เอา ลองเผาดูแล้วก็
ครับ
ตัวเองลองไปใช้ดูก่อนว่า ไอ้ไม้มะขามเทศอะมันแบบไหน
แรงไหมใช่ไหม
โอ้ใช่
ดูเนื้อมันแน่นเนาะ
ใช่สิราคามันจะได้มาดีกว่าไง
อ๋อ
ดีกว่าเนี่ย จะได้ราคา
ดูเนื้อมันแน่นอะ
แน่นไง
โอ้
เนี่ยมันมีนะผมจึงไม่กล้าเผาอ่ะเคยเอาเผาท่อนนั้น มันไหม้ไม่หมด
นี่ มันแก่งนะใช่
ตอนนั้นมันสดอยู่ใช่
จริงๆโอ้
แต่ท่อนน้อยๆอย่างนี้น่าจะได้
เก่งมากเก่งมากๆจะบอกให้
แล้วผมก็เลยปล่อยช่วงนี้มันพอดีอะมันปล่อยให้มันแห้ง
เนี่ยถ้าเกิดมาอย่างนี้นะ
ครับ
เอา อย่าไปเผาไม้รวม มะขามเทศคือมะขามเทศไปเลย
แยกส่วนเลยใช่ไหม
ครับแยกไปเลย
เราก็
จริง
กำหนดราคาได้บ้างใช่ไหม
คนใช้เขาจะรู้เลย
เออเออ
อันนี้บอกตรงนะว่า
มี ครับ
อย่างนี้มะขามเทศอะไม้มะขามเทศอะบอกให้
มะขามเทศนะ มะขามเทศกับมะขามนี่พอๆกันไหม
พอกันไหมไอ้มะขามเนี่ย
ครับ
ไฟมันคุ ได้นานกว่า
ครับ
แต่มันไม่ค่อยแรง
มะขามเทศนะ
มะขามเทศเนี่ยไฟมันแรงกว่า
มะขาม อ๋อแรงกว่ามะขาม
แต่
ไม่ค่อยมีขี้เถ้าป่ะ
แรงกว่ามะขาม
ฮะมะขามเทศไม่ค่อยมีขี้เถ้าป่ะ
ไม่ค่อยมีขี้เถ้าแล้วมันแรงนะ
อ๋อ ครับ
แรงแต่ถามว่ามันไอการอยู่ทนน่ะมันจะแค่เกือบเท่ากันเลย แต่มะขามเทศอ่ะจะแรงกว่ามะขามเพราะมะขามเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแต่ไฟมันจะอ่อน
ความทน อ่อนกว่ามะขาม
เวลา มันไหม้เนี่ยมันจะมีอะไรเขาเรียกว่าเถ้ามันจะหุ้มก้นถ่าน
อ๋อ
ไม้มะขามเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่มะขามเทศเนี่ยมันจะไม่ลวด
เหรอไม่มีหุ้มนะ
ไม่มีหุ้ม ที่เท่าจะไม่มีทั้ง
อืม
น้อยมากน้อยมากเลยนะ
ครับ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวผู้ช่วยถ้ามีอีกก็เอามาเด้อ อันนี้เดี๋ยวผู้ช่วยก็ส่งมาแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเย็นเดี๋ยวผม วิ่งเข้าไป
ครับ
เอาไปจ่ายตังค์ แปะโป้ไว้ก่อน
ได้
<laughs> ขอบคุณผู้ช่วยเลย ครับ
มีปัญหา
อันนี้คลิปนี้ก็นำเสนอ เผาถ่านเพราะฝนเริ่มหยุดแล้ว เดี๋ยวจะต้องลงเอาไม้ลงเตา มันนี่กระเป๋าแฟบแล้ว
เนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวอะไรนะช่วงหน้าหนาวเนาะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะมี
ครับ
การหยุดการอะไรเยอะ
ใช่ใช่
อย่างเดียวไอ้พวกที่ล่องมาเนี่ย
ครับ
ไอ้ร้านค้าเขาต้องการถ่าน
อืมครับ
เนี่ยถ้าเกิดผมเผาได้ผมเผาผมเอาจริงนะบอกตรงนะ
ผมจริงๆ ผมวางหน้าบ้านแต่ว่าผมไม่ค่อยอยู่บ้าน ผมก็เลยบางทีผมมีขาประจำอยู่ที่เขาทำกับข้าวเนาะเขาสั่งทีทั้งเตาเลย15กระสอบ10ได้กี่กระสอบเขาเอาเลยเตาหนึ่ง
อันนี้กระสอบละ170ใช่ไหม
ครับ เพราะเขาใช้ประจำเขาติดใจบอกไปเอาที่อื่นก็ไม่เหมือนของเรา
ไม่ อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะได้โฆษณาให้ด้วย
อ๋อได้
จริงๆ
<laughs> ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไปส่งให้เขาได้ใช่ไหม
ได้
ถ้าเกิด
ถ้าเป็น4-5 กระสอบเนี่ยนะ
ว่า สี่ห้ากระสอบแบบเนี้ย
ได้
ได้เนาะ
ได้ ในเขตบ้านเรานี่ใช่ไหม
ครับในบ้านเราเลย
โอเคได้ครับ
บริเวณเนี้ยไอ้เขาน้ำตกอะไรแบบเนี้ย
ได้ ครับขอบคุณผู้ช่วยครับ
โอเคครับครับผม
ขอบคุณครับ ครับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ ใครที่หา อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ สนใจก็เรียนรู้ถามไทยกันได้ครับ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ